เราก็ใช้อุบายวิธีล่อใจของเราให้มันอยู่ อันนี้เป็นอุบายวิธีย่อๆสำหรับที่จะกำหนดจิตใจของเราภาวนา แล้วก็น้อมใจเข้ามากำหนดรู้กายกำหนดรู้ใจ ครั้งแรกก็กำหนดรู้กายพับ ต่อจากนั้นก็จดจ่อจุดรู้พับ ถ้ายังไม่ชัดเจนก็ใช้ลมเพิ่ม ใช้ลมเพิ่มหายใจเพื่อให้มันช่วยกาย หายใจหยาบๆหายใจยาว หายใจพุทโธพุทโธพุท พุทเมื่อใดให้มันถึงจุดรู้ทันที หายเข้ามาพุทให้มันสุดไปถึงจุด จุดที่ตั้งรู้ถึงใจกันแล้วกัน ใจมันอยู่ข้างในนะหายใจมันเข้าถึง แล้วก็จำจุดได้เลย ต่อจากนั้นก็ ก็หยุดละ คือหายใจยาวๆแห่ๆมันให้มันเหนื่อยเสียก่อน แล้วค่อยหยุด ถ้าว่าหายใจยาวๆแรงๆมัน ลมอ่อนมันกำหนดยาก ในเมื่อ เราวางลมแล้วเรากำหนดตรงรู้แนบรู้ไว้ให้ดีระวังให้ดี ได้ ความเคลิบเคลิ้มอย่าให้ความหลงลืม นั่นสำคัญมาก คือเมื่อเราตั้งลงไปแล้วจุดรู้ เมื่อเราตั้งลงไปแล้วเขาเรียกว่าไปตั้งจิต คือมาตั้งลงไปแล้วมันจะต้องมีจิตทีนี้มีความคิดความปรุงความแต่งเกิดขึ้นนั่นนะ เราก็สังเกตอยู่ในจุดนั้นเรื่อยไป ไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปข่มไม่ต้องไปห้ามมันนะ อะไรจะเกิดขึ้นมามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือรู้ทัน เมื่อ เราพยายามสังเกตจดจ่ออยู่อย่างนั้นแล้ว มันก็จะเป็นทางให้ ใจของเราสงบได้ง่าย อุบายวิธีทีสอน เณรน้อยเณรน้อยเรียกว่าเณรจิ๋วนะ สอนพระท่านโพธิละ ท่านโพธิละนั่น เป็นพระเถระ ทรงพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้านะถึงเจ็ดชั่วพระพุทธเจ้ามาแล้ว แต่ก็ยังไม่ มุ่งเอามรรคเอาผลเลย มีแต่มุ่งจะเรียนให้มารู้ พระไตรปิฎกนั้นจำได้ ชัดเจนแล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาต่อไป เราเจ็ดเจ็ดพระพุทธเจ้า ผ่านมาแล้ว พระพุทธเจ้าก็มีความประสงค์ที่จะให้ ภิกษุ องค์นั้นสกลสลดสังเวช จึงพากันเพิ่งตั้งชื่อว่าโพธิละ แปลว่าใบลานเปล่านี่พระพุทธเจ้าก็ใช้คำว่าเออ เออท่านโพธิละมาเหรอท่านโพธิละไปเหรือ ว่าอย่างนั้นสม่ำเสมอเนาะ โพธิละก็เกิดละอาย บอกว่าเอ๊ะที่พระพุทธเจ้าว่าเราอย่างนี้ก็เพราะว่า เราไม่ได้เรียนรู้ธรรมะทางนั้น แต่ว่า ใจของเราไม่ได้มีสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นเลย เอาแล้วควรที่จะเราก็ควรที่จะปฏิบัติดีกว่า เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ไปละ ตอนรุ่งเช้ามันก็เตรียมตัวเตรียมบริขาร หนีไปแต่เช้าไม่ใครรู้เลย ลูกศิษย์ลูกหา พระเนโนเยอะแยะเป็น เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนไปเรียนกับท่าน ก็หนีออกไป จะตั้งใจว่าจะไปภาวนาไกลๆไปไกลที่สุดให้เขาตามหาหมดมาเจอ พอไปแล้วก็ท่านก็ต้องตั้งใจว่าจะภาวนาคนเดียวมันมันได้มากเพราะว่าเรียนมามากนี่ คำสอนพระพุทธเจ้าก็เรียนมาลากมากรู้มาก รู้มากก็เลยยากนานทีนี้ ทางอกตั้งใจจะภาวนาจะได้จับอันนั้นใส่จับอันนี้ใส่มันก็ไม่ได้เรื่องสักอันเดียวนะ ใจก็สงบใจฟุ้งซ่านรำคาญใหญ่โต ผลสุดท้ายก็มาเขียนเอ๊ะ เราควรที่จะไปหาพระ ที่ท่านได้ปฏิบัติถึงมรรคถึงผลแล้วแนะนำดีกว่า จึงไปสำนักของภิกษุ แห่งหนึ่งว่ามีภิกษุถึงสามสิบรูปอยู่ในแห่ง แล้วก็มีเณรน้อยองค์หนึ่งชื่อว่าเณรจิ๋ว ว่างั้น เณรนี่ก็สำเร็จอรหันต์เลยนะ แค่เณรจิ๋วธรรมดานะ เณรสำเร็จอรหันต์แล้ว โพธิละก็ไปหาพระมหาเถระ หัวหน้าขอท่านท่านบุรุษ ช่วยแนะนำวิธีปฏิบัติในด้านสมาธิภาวนาให้ผมหน่อยเถอะ พระเถระเหล่านั้นเห็นแล้วบอกโอ้ย ท่านเหล่านี้ก็ศึกษาเราเรียนมามากมาย แต่จะบอกแนะทีเดียวก็คงจะ มีทิฏฐิมานะ เอาละทรมานดีกว่า พระเถระผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออ ก็ท่านนั่นนะพระโทเรียนแตกฉานมาถ้าไปพระไตรปิฎกคำสอนพระเจ้าพวกเราจะรู้ก็อาศัยท่านนะจึงรู้นี่ ผมสามารถที่จะสอนท่านได้ เพราะท่านรู้ธรรมะมาพอแล้วพระเถระผู้ใหญ่ก็มาช่วย แล้วก็อ้อนวอนขอไปได้ตรงถึงหมดสามสิบรูป องค์ไหนท่านก็ไม่ช่วยทั้งนั้น ทั้งทั้งที่ท่านรู้ว่าจะช่วยได้แต่ท่านไม่ช่วยเพราะว่า ท่านมองเห็นว่าเป็นเป็นพระที่ศึกษาและเรียนมามากมีทิฏฐิมานะ ก็คือยอมง่าย ผลสุดท้ายก็ไปหาเณรน้อยเณรจิ๋ว เณรจิ๋วอยู่ในที่พักกลางวันเหมือนกันกำลังเย็บ ผ้าอยู่ ไปกัน ท่านก็คุกเข่าก็โอ้ ท่านท่านตำรวจช่วยผมหน่อยว่างั้น เณรน้อยก็ตายแล้วอาจารย์ ผมไม่เป็นสามเณรนะ นี่เป็นเถระนะผมจะช่วยท่านได้ยังไง บอกอ๋ออย่าเลยท่านสมรสช่วยผมเถอะเนี่ยวิธี ภาวนาให้ผมหน่อยนะผมเรียนมากก็จริงอะ แต่วิธีสำหรับที่จะภาวนาให้จิตสงบระงับเป็นสมาธิ ผมทำไม่ได้ ขอให้ท่านแนะวิธีย่อๆให้ผมหน่อยเถอะ เณรน้อยก็ท่านจะฟังผมเหรอ จะฟังคำสอนผมเหรอ ฟังเถอะจะขอให้ท่านแนะเอาทางนั้น ท่านลองคลองผ้าดูที่เอาเอาแล้วก็ลงไปในสระน้ำดูที่ เณรน้อยก็ทรมาน ให้คลองผ้าดีๆเอาลงไปในสระน้ำน่ะ ท่านก็ทำท่าคลองผ้าเสร็จจะลงไปจริงๆด้วย เณรน้อยก็บอกเอาละถอยถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา ถอยขึ้นกลับขึ้นมาลงอีก เอาสองสามครั้ง เณรน้อยเห็นว่าท่านจะฟังคำสอนก็เลย กลับมาเอาละท่านนั้นผมจะให้อุบายวิธีท่าน ค่อยท่านไปปฏิบัติกันแล้วกัน ท่านก็ให้อุบายวิธี มีจอมปลวกอยู่แห่งหนึ่ง จอมปลวกนั้นมีรูทั้งหมด อยู่หกรู ในจอมปลวกนั้นมันเป็นโพรงนะแล้วมันมีรูอยู่ถึงถึงหกรู แล้วก็ว่าในจอมปลวกนั้นก็มีเหี้ยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในนั้น ดังนั้น ให้ท่านปิดรูซะห้ารูนะปิดให้หมด คนคนผู้ฉลาดที่จะจับเหี้ยเขาก็ปิดรูทั้งห้าให้หมด เราคอยจะจับเอาเหี้ยในรูที่หกนั้น อันนี้นี่ก็บอกมันนะนี่นี่อุบายวิธีเป็นการเปรียบเทียบ คำว่าจอมปลวกก็หมายถึงรูปร่างกายนี่ รูปร่างกายของทุกๆคนนั่นแหละรูปร่างกายของทุกคนมี มีโยก มีอายตนะหก คือตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ แล้วสอนให้ปิด รูทั้งห้าคือปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นปิดกาย ปล่อยทางใจเรียกว่ามโนวิญญาณ ให้จ้อง ดูทางใจคือพยายามที่จะจับเหี้ย เหี้ยก็คือใจนั่นเองไม่ใช่อื่นไกล หรือใจหรือจิตนั่นแหละคุณนะเพราะนั้นเข้าในช่องเราพยายามสังเกต อะไรเกิดขึ้นมาหน้าที่เขาจะต้องจับตัวมัน เกิดขึ้นมาก็จับตัวมัน พระเถระพอได้แนะนำว่าโอ้ท่านมุตตูแค่นี้พอแล้วผมจะไม่ภาวนา ท่านไปบำเพ็ญภาวนาโดยจ้องดูจิตตัวเองท่านนั้นไม่อย่าเอาอย่างอื่น ไม่ได้พุทโธธัมโมสังโฆไม่ได้กำหนดลมลงจ้องดูจิตของตัวเองเดียวกำหนดลงรู้ ประคองดู เดี๋ยว ตามอุบายวิธีที่เณรน้อยให้เนี่ย ให้จ้องจับเอามโนในทางมโนทวาร คือดูใจว่างั้นนะ รักษาใจไว้อย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้หักห้าม เหมือนกับว่าเรา จ้องจะจับเหี้ยอย่างนั้นนะ มันจะออกมาก็ไปตะคุบมันทันที อันนี้เราก็ประคองที่จะจับเหี้ยคือใจของเรา จับความคิดความปรุงความแต่งอะไรจะเรียกครั้งแรกที่จะว่าเรียกว่าจิตซะก่อน ใจนั่นมาคิดมาปรุงมาแต่งนี่ต่างๆมันเป็นเรียกว่าจิต เราเพียรพยายามจับจุด มันจะคิดมันจะปรุงมันจะแต่งไม่ได้คิดมาเถอะไม่เป็นไร ถ้าไปกดไปข่มไม่คิดไม่มันไม่ถูกแต่ไม่ไม่แต่ไม่ได้ เดี๋ยวก็กดดันไม่สบาย งั้นวางใจเป็นกลางแล้วพยายามจ้อง ไม่รู้กัน ถ้าเราจ้องรู้อย่างนั้น นิวรณ์มันก็มาเข้างำแหละ เห็นว่าจ้องมากเข้ามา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  มันก็ดับไปทีไอ้ความคิดความปรุงแต่งที่มันผุดขึ้นผุดขึ้นเรียกว่าธรรมารมณ์มันก็ดับไป พอดับแล้วนะมันก็สงบแล้วทีนี้ วิธีการมันไม่ใช่ยากหรอก มันจะจับจิต คือจับความคิดความปรุงความแต่งเนาะจับไว้ในจุดเดียวนะ มันก็จะลงก็ความจะสงบลงไป พอสงบลงไปแล้วก็ถึงใจแล้วที ใจนั้นหมายถึง ความรู้สึกที่รู้อยู่ ไม่มีความคิดไม่มีความปรุงความแต่งมีแต่รู้อยู่ในจุดรู้นั้น เรียกว่าใจ ทีนี้ถ้ามันขยายออกมาอย่างเรียกว่าจิตไม่เรียกว่าใจ ขยายมารับรู้อารมณ์ เรียกว่าวิญญาณบ้างเรียกว่าจิตบ้างก็เรียกวิญญาณ ก็ใจไปรู้อารมณ์เรียกว่าวิญญาณ ใจนึกใจคิดใจปรุงไปแต่งคิดดีคิดไม่ดีเรียกว่าจิตเนี่ย อย่างนั้นเข้าถึงจุดรู้เข้าถึงจุดดวงรู้เข้าถึงใจ เข้าไปสู่จุดมันไปรู้อยู่ท่าน ไม่ต้องไปเพ่งประคองความรู้สึกเรียกว่าน้อมเข้ามา ดึงความรู้สึกจดจ่อแนบติดไปตรงนั้น เหมือนกับเราดึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปแปะไว้ที่ตัวเรา แต่เราดึงความรู้สึกเราไปแปะไว้จุดรู้ นึกถึงจุดรู้อยู่ตรงไหน ประคองความรู้สึกเข้าไปเข้าในจุดนั้น แนบนู้ว่าตรงนั้น อย่าให้มัน แวบไปได้ จำจุดนั้นไว้ดีเมื่อเรา พยายามเพียรเพ่งพยายามรักษา ใจก็สงบเลยจะไปไหน ที่ว่าเรา แต่ละคนละคนจับจิตไม่ได้จับดวงรู้ไม่ได้นะก็ให้ทำดังเบื้องต้นดังที่วายฟังแล้ว ที่กำหนดลมเนี่ยสูบลม ลมหายใจพูด เอามาถึงที่สุดเลย แล้วก็ปล่อยมาโทพูด แล้วจำไว้ตรงมันมันถึงจุดไหน แล้วเราก็ไปตั้งตรงนั้นเนี่ยตั้งตรงที่มันสุดสุดท้ายเนี่ย นั่นให้ให้รู้จิตอยู่ตรงนั้น พยายามรู้อยู่ตรงนั้น สำรวมอยู่ในนั้นในในจุดนั้นอย่างเดียวเท่านั้น <coughs> จนกว่าความรู้สึกนั้นมันจะเน่วแน่ง เป็นหนึ่ง มันรวมลงไปแล้วท่านว่าจิตเป็นหนึ่ง จิตเป็นหนึ่งก็หมายถึงเวโตเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไปรวมกัน รวมเข้าในใจ เวทนาก็หมายถึงอาการที่ใจใจของเรารู้สึกว่าเป็นสุข สัญญาก็หมายถึงอาการที่ใจของเราไปจำสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะ สังขารหมายถึงใจของเราน่ะคิดนึกปรุงแต่ง คิดดีคิดเป็นเดียวมันมีอารมณ์ก็คิดคิดคิดบางทีมัน แวบออกไปข้างนอกมันคิดอ่ะ เรียกว่าสังขาร ส่วนตัวตัววิญญาณก็เหมือนกันเดียวกันนั่นกับจิตอ่ะ ไปจากใจ ถ้าใจมันรู้อยู่ที่รู้มันไม่มีวิญญาณในนั้น ถ้าออกไปรู้แล้วมันได้เป็นวิญญาณ ให้เข้าถึงอันนั้นให้รู้จักอันนั้น ให้เรารู้จักสิ่งนั้นตามความเป็นจริงเมื่อมันรวมไปแล้วนะกำหนดรู้นะ อันนี้คือใจ คือธาตุรู้ ประคองความรู้สึกเข้าสู่จุดรู้ว่านี่ใจความรู้สึกนี่แหละ ความรู้สึกที่รู้อยู่นี่แหละมันไม่มีตัวตนนะแต่ว่ามีรู้นี่ เราจะเข้าถึงใจก็ต้องไปรู้อยู่ที่รู้ ความรู้สึกอยู่ที่ไหนก็ให้ไปรู้อยู่ตรงนั้นน่ะ รู้ตรงที่รู้แหละ ทีนี้ถ้ามัน ปล่อยมันขยายภาพออกมามาคิดรับอารมณ์ ไม่คิดกับตามแล้วมารับอารมณ์ก็เรียกเป็นวิญญาณ เนี่ยมายอมมารับสุขเวทนาพับทุกขเวทนาพับสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมัน เวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัส คือใจนั้นไปกระทบกับอันสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามันก็เกิดผล นี่เรียกว่าเวทนา เวทนาก็ไม่ใช่ใจใจไปรู้เท่านั้น สัญญาก็ไปจำอันนั้นนะ จำสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ ส่วนสังขารเขาสิ่งนั้นนะมาคิด อะไรเกิดขึ้นมาเด็กเอาสิ่งนั้นไปคิด ให้ถือว่าสิ่งนั้นมันก็เป็น สิ่งชนิดหนึ่งเรียกว่าเจตสิก เป็นสิ่งที่ประกอบอยู่ในดวงรู้เนี่ย ประกอบอยู่กับใจแล้วผสมอยู่กับใจนะ เหมือนกับไอ้ เหมือนกับน้ำแกงนั่นแหละ เขาปรุงแต่งเอาเครื่องอะไรต่างๆเข้าไปเลยไปเป็นแกงเป็นน้ำแกง โอ้น้ำแกงนั้นมันมีหลายมันมีทั้งมีทั้งรสเผ็ดรสปลารสผักรสผักรสปลาเราอย่างอยู่ในน้ำมด รสมันกันออกมา แล้วก็น้ำน้ำมันน้ำเดิมทีนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย น้ำก็น้ำเดิมมันใสๆเนี่ย มันมีรสไหนทั้งนั้น ใจก็เป็นตัวกลางเป็นธาตุรู้ สิ่งต่างๆก็ไป ไปผสมอย่างนั้นทีนี้ถ้าใจมันไปยึดคำว่าใจยึดก็หมายถึงมันไปตั้ง ตั้งอยู่กับสิ่งนั้น มันไม่อยู่ไม่ไม่มารู้ที่ใจ ไปตั้งยังไง พอเข้าถึงรู้พับนะรู้ใจอะไรเนี่ยรู้อยู่ที่แต่พอสุขเวทนาเกิดขึ้นพับโดดใส่สุขเวทนาคบตะคบเลยอยู่กับสุขเวทนานะ แล้วก็ไม่มารู้ใจ ทีถ้าว่า สุขเวทนาเกิดขึ้นก็รู้ออกเลยสุขเวทนา แล้วย้อนคืนมาโลกนี่คือใจอันนั้นคือสุขเวทนา ไม่ไปยึดถือถ้าอย่างนั้น เห็นเรารู้ว่านั่นคือเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณก็เหมือนกัน ถือว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นดับไป เวทนาเกิดขึ้นดับไปสัญญาเกิดขึ้นดับไปสังขารเกิดขึ้นดับไป จิตวิญญาณ เกิดขึ้นดับไปทั้งนั้น ส่วนดวงรู้ที่เรียกว่าใจ ไม่ได้เกิดดับ เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่นั้นตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งนั้นมันมันแฝงไปเป็นเป็นเวทนาเป็นสัญญาอย่างต่างๆ พุทธิยาสอนว่าให้เข้าถึงอันนั้นให้ชัดเจน แล้วไม่ไปยึดถือเอาสิ่งนั้นว่าเป็นเรา ไม่ให้ใจของเรารู้จักกันนี่คือใจ ไม่ให้ใจแล้วไปถือเอาเวทนา ไม่ไปถือเอาเวทนาก็หมายถึงว่าไม่ไปไม่ไปอยู่กับสุขเวทนานะ ไม่ดูกับทุกเวทนาแต่ว่าอยู่อยู่กับใจรู้อยู่ที่ใจ ถ้าสุขเวทนาเกิดขึ้นก็กำหนดรู้ใจครับมันรู้ เรียกว่ารู้ทั้งสุขรู้ทั้งใจ ถ้าว่าทุกข์เกิดขึ้นมาก็ ก็รู้ทุกข์ด้วยรู้ใจด้วย อย่าให้ใจมันไปรู้ไปอยู่ที่ทุกข์อย่างเดียว ไม่รู้จักใจ แต่ก็ใจไปไป ตกที่ทุกข์ก็ดิ้นใหญ่เลยนะ นี่มันที่ความผิดมันอยู่ตรงนี้พุทธิจะสอนว่าอย่าถืออย่าถือ อยู่ตรงนี้ต่างหาก คำว่าถือนะเราก็เข้าใจความหมายอันนี้ให้ดี คำว่ายึดถือก็หมายถึงว่า พอสิ่งนั้นเกิดขึ้นปั๊บใจมันโดดใส่อันนั้นเลยอยู่กับนั้นเลย ไม่รู้จักใจเลยที ก็รู้จักแต่ เวทนาเท่านั้น พอรู้สึกเวทนาปั๊บรู้เป็นสุข รู้แต่สุขนั่นไม่รู้ใจ แล้วปกติแหละใจ ของเราทุกคน มันมีปกติรู้นะ รู้ออกไปทางนั้น ใจนะไปรู้ เรียกว่ารู้อารมณ์ รู้ไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นกาย มันรู้ออกไปทางนั้น แต่ไม่รู้เข้ามาไม่รู้จักตัวเอง ใจไปรู้แต่ว่าไม่รู้ใจความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าต้องการให้เรารู้ใจ แต่มันหมายความว่าหลดมา ข้างนอกก็รู้ได้ จะมีสุขมีทุกข์ก็รู้ได้ แต่ว่ารู้แล้วรับรู้ว่านั่นเป็นสุขเวทนานี่เป็นทุกขเวทนาแล้วก็ย้อนขึ้นมาหาดวงรู้กำหนดอยู่ดวงรู้ครับเรียกว่ากำหนดรู้ ในหลักอิสระพุทธิยาสอนว่าทุกข์ให้กำหนดรู้ สมุทัยให้ละ นิโรธนิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรดำเนิน ทุกข์กำหนดรู้หมายถึงว่าเรารู้สึกมันทุกข์ทุกข์รู้สึกว่าสบายนะกำหนดดวงใจเนี่ยกำหนดดวงรู้แล้วเนี่ย น้อมความรู้สึกเข้าสู่อยู่รู้พับ ของให้มันรู้อยู่แล้วเอามัน มันทุกข์อย่างไรก็ให้กำหนดรู้อย่างนั้น เรียกว่าทุกข์กำหนดรู้ นี่นะ ใจเป็นผู้รับแล้วทุกอาการ แล้วก็ให้พิจารณาด้วยมันทุกอาการมาอย่างมันมาทางกาย ให้รู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าวของร่างกายทุกอย่าง ก็นั่นเป็นทุกข์เข้าใจ กายมันไม่ได้รับทุกข์นะ แต่ว่าใจเป็นผู้รับ ไปยึดไปถือเอา ฉะนั้นก็จะไม่ต้องทำใจให้มั่นคง อาจารย์เมียคงจะไปอยู่อย่างนั้นตอนไม่ได้เพราะมันเกิดขึ้นแล้วกำหนดรู้กำหนดแล้วก็กำหนดพิจารณาด้วย กำหนดว่านั่นใจเวทนา มันเสวยเวทนา เวทนาทางไหนเวทนาทางกาย มันไม่สบายทางกายนี่ หรือว่าสบายทางใจเราก็พิจารณา แล้วก็ย้อนขึ้นมากำหนดดวงรู้ใจอันนี้ใจ อันนี้เป็นเวทนาอันนี้ใจนะคนละอันกันนะไม่ใช่อันเดียวกัน แต่ว่าใจนั้นเป็นผู้รับเพราะว่ามันเป็นอันเดียวกัน ทุกกำหนดรู้สมุทัยละ ถ้าเรากำหนดรู้ไว้แล้วกำหนดดวงรู้ได้แล้วนะ มันก็เป็นการละสมุทัยเนี่ยความอยากได้อยากเป็นไม่อยากเป็นเนี่ย มันดิ้นออกไป นิโรธความไม่ใช่ก็ถ้าเรากำหนดรู้ดวงรู้เลยได้สิเรากำหนดรู้ มันก็เป็นเป็นตัวนิโรธพัฒละเป็นเป็นการละถอน มรรคความดำเนิน มรรคความดำเนินหมายความว่ากำหนดดวงรู้นั้นไปเรื่อยๆนะมรรค นี่คือทาง รวมความแล้วว่า ให้เราเข้าถึงใจ ให้รู้จักใจตรงแล้วก็เอาใจที่อยู่กับใจนั้น อยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเวลาเรา เราเข้า อันดับแรกเราไปอยู่ด้วยสมาธิ ถ้าใจมันสงบแล้วมันก็อยู่ด้วยสมาธิคือตั้งมั่นแน่วแน่ใจก็อยู่ด้วยสมาธินะ แต่ทีนี้ต่อจากนั้นนะ ก็ต้อง เอาสติเป็นเครื่องช่วยนี่ บอกว่า ใจมั่นก็มั่นทีนี้สติไม่รู้อยู่ดี มีสติรู้อยู่คือรู้ใจเป็นที่หมาย ทีนี้ถ้าเราไม่ไม่เข้าที่นั่งสมาธิภาวนาก็รู้ อยู่ด้วยสตินะ อยู่ด้วยจิตทำยังไง คือเรารู้ใจของเราตลอดนะ รู้ดงรู้ แล้วไม่ทิ้งจุดนั้น ให้รู้หยุดรู้ในขณะที่จิตของเราสงบหรือเข้าสมาธิมันเข้าไปหมดเลย ไปสงบรู้อยู่ข้างในเลย อันนั้นเรียกว่าไปอยู่ด้วยสมาธิ แต่นี้ถ้าว่า เราไม่อยู่ด้วยสมาธิเราไม่ได้เข้าไปหมด แต่รู้ใจ นึกถึง นึกถึงใจอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าใจของเราเราลงสู่ความสงบแล้วมันมันไม่ลืมจุดที่ตั้งหรอก รับรู้ทั้งสองทาง รับรู้ทั้งนอกทั้งใน <coughs> ไม่ขัดข้อง งั้นทุกคน หลักการภาวนาต้องเราต้องใช้ความฉลาดของเรา เราภาวนาเพื่อจะเอาใจไงล่ะให้ใจของเรามั่นหรือ ให้เรารู้จักใจเราจะเอาใจเรา ส่วน ให้รู้จักใจแล้วก็รู้จักสิ่งที่มัน แอบแฝงอยู่นี่ รู้จักเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่มันแอบอยู่ในจิตนี่ แอบอยู่ที่ใจ เพราะใจของเรามันดันไปถือเอาแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นหรอ เป็นเราอยู่นั่น มันจึงเราอยากลำบาก แล้วก็วิธีการเอาเมื่อสงบได้ยังก็กำหนดกายพิจารณากายกำหนดกายอะไรก็ทำอยู่ด้วยแล้วคนสุดท้ายก็ปล่อยวางให้หมด แล้วก็มารู้ใจ นั่นแหละคือหลัก พระพุทธเจ้าไม่ห้าม ในเรื่องจะคิดจะปรุงจะแต่งให้คิดให้ปรุงแต่งนะ แต่ว่าให้คิดให้ปรุงแต่ง ด้วยหลักปัญญา คิดเพื่อละถอนก็คือคิดเข้าสู่อนิจจังทุกขังอนัตตา คิดเพื่อให้เข้าถึงความจริงคืออะไร แล้วก็คิดในการที่จะละถอนปล่อยวาง หรือคิดเข้าสู่หลักอนิจจังทุกขังอนัตตา คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีปกติเกิดขึ้นนะทั้งหมดมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวก ที่มีวิญญาณของมีปกติเกิดขึ้นทั้งนั้น แล้วก็มีความแปรปรวนเปลี่ยนไปตามลำดับตับแตกดับไปที่สุด ผลสุดท้ายก็ไม่เหลือไม่มีอะไรที่จะ อยู่ได้แล้ว ใจที่เราของเราที่มันคลองร่างกายในเหมือนกันมันก็กำหนดเวลานั้น เราจะไปเอาสิ่งนั้นนั่นไม่ได้เอารูปร่างกายนี่ไม่ได้เอาของภายนอกก็ไม่ได้ เดี๋ยวพระพุทธเจ้าก็ทรงถ้าว่าโดยปริยายก็มาให้เอาใจไว้เอาอย่างอื่น แต่เขาเอาใจไม่ใช่เอาไปก้อนเป็นหน่วยเป็นตัวเป็นตน เป็นตัวให้รู้ใจเท่านั้น คำว่าเอาใจก็หมายถึงไปรู้ใจนั้น เรามาปล่อยวาง ตอนนี้ไปทุกคนก็พากันน้อมใจเข้ามาตั้งใจรักษาใจให้ดี ระวังจะให้ ความเคลิบเคลิ้มมาครอบงำอย่าให้มันเป็นเมธาครอบงำนะ นั่งภาวนาแล้วกล่อมลงกล่อมลงกล่อมลงเพราะฉะนั้นโมบลงพื้นแต่เออก็หลับแล้วที ไม่เอาอย่างนั้นสติมันไม่ไม่พอสติไม่บริบูรณ์ สติน้อย ถ้ามันหลับแล้วมันก็ข้ามทุกเวทนาได้ไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว เคลิ้มไปเคลิ้มไปก็ หลับไปแล้ว ไม่ได้ถึงทุกเวทนา